เมวะ ตวะเมวะ พันธุสัจจะสาขา ตวะเมวะ ตวะเมวะ วิทยาธรวินำ ตวะเมวะ ตวะเมวะ พุทธังประสิทธิ์ ธัมมังประสิทธิ์ สังฆังประสิทธิ์ ลือ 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 เอ้ย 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 ก็ขออัญเชิญปู่ฤๅษีทุกๆ พระองค์ ทุกๆ องค์ที่สถิตอยู่ ณ เขาแห่งนี้ ณ ถ้ำ ณ ดอยแห่งนี้ ขออัญเชิญเสด็จท่านมาเป็นประธานในก๋านฮับฮู้ฮับทราบในก๋านบวงสรวงในวันนี้ เปิดพระเปิดโลก ขอหื้อเปิดโลกเปิดชัยไปทั่วทั้งแผ่นดิน เอาดินเอาธรณีแห่งนี้ จังหวัดเจียงฮาย อำเภอดอยหลวง วัดบ้านกวาง <laughs> บ่ได้เขียน ฮะ ป้อหลวงมากำแล้ว อาจ๋ารย์จะได้ ฮะ อ๋อ วัดทุ่งกวาง นี่อาจ๋ารย์ว่าผิดไปหลายครั้งแล้ว ผู้หญิงคุณนาย ท่านพลเอกพลโทต้องขออนุญาต ขอขมาตวยเนาะ วัดทุ่งกวางนะ อำเภอดอยหลวง จังหวัดเจียงฮาย วันนี้อาจ๋ารย์นำชัย ชัยมงคลได้มาทำพิธีเปิดโลก เอาพระปรางเปิดโลกนี้เป็นสักขีพยาน เอาแม่ธรณี เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เตบุตรเทวดาเป็นสักขีพยานในก๋านเปิดบ้านเปิดเมือง เปิดโลกของเฮา เปิดบ้านเปิดเมืองให้คือไปสู่แห่งความสงบสุขร่มเย็น เปิดโลกวันนี้ พร้อมด้วยศรัทธาของวัดทุ่งกวาง ทุกๆ คน อำเภอดอยหลวง จังหวัดเจียงฮาย เปิดหื้อเป๋นเกียรติเป๋นชัย หื้อกับประเทศไทย หื้อไปสู่แห่งความสงบสุขร่มเย็น หื้อไปสู่แห่งแดนศรีวิไล ในวันนี้ยามนี้ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด